สวัสดีจ้าพ่อๆกับแม่ยายนี่เยอรมันจ้า สวัสดี FC ทั่วโลกพี่น้อง มากินข้าวเด็กพี่น้องมากินข้าวเด็กพอก็เลิกงานมาโอ้ยมื้อนี้เลิกงานมาก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเด็กเติบอีหลีเด้อพี่น้อง มาเด้อจ้ามื้อนี้ก็มากับพ่อใหญ่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ
เหมือนเดิมจ้ะพี่น้องนั่งโคโมอยู่นี่แหละ
<laughs> ครับ
โอ้ยมื้อนี้เพิ่นนั่นเฮ็ดกับข้าวภัตตาคาร ทำกับข้าวภัตตาคารแต่ว่า ของแม่ใหญ่นี่ก็จะมีอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แม่ใหญ่นี่ก็สิเฮ็ดลาบพร้อมนะจ้ะโอ้บ่แม่นลาบน้ำตกน้ำตกหมูนะจ้ะมีกับข้าวเหลาก็ต้องมีกับข้าว เหลาๆเนาะพี่น้องเนาะ เหลาๆเฮาก็คือกับข้าวอีสานเนาะพี่น้องเนาะ เป็นนั่นน้ำตกหมูเนาะพี่น้องเนาะของแม่ใหญ่นี่นะจ้ะอันนี้ของพ่อใหญ่เนาะ ของพ่อใหญ่แต่แม่ใหญ่นี่ก็กินเยอะกว่าของพ่อใหญ่อีกนะคะ เบิ่งได้จ้ะอันนี้เป็นปลาอะไรเอาพ่อใหญ่นำเสนอ
โอ้ครับผมปลาทับทิมนึ่งซีอิ๊วครับผม
ปลาทับทิมนึ่งซีอิ๊วว่าซั่นว่า
ครับผม
อันบ่ทันได้เห็นตัวปลาแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิให้เห็นตัวปลาเด้อจ้ะ
ครับ
หรือว่าพ่อใหญ่จะเป็นคนให้เห็นตัวปลาอ่ะ
ไม่เป็นไรครับได้เลย
พ่อใหญ่จัดการเลย
เออนี่ไง
แล้วก็มีน้ำจิ้มสามรสเนาะพี่น้องเนาะ
น้ำจิ้มสามรสน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวแซ่บๆครับผม อยาก กินปลานึ่งซีอิ๊วแบบ
เราต้องเอาไปไว้ข้างๆไหมอ่ะ
อืม ไม่ครับอย่างนี้เราโอเคครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บก็ตักเลยตักผัก
อ้าว เรา ไม่กินตัวปลาเหรอเรากินผักอย่างเดียวเหรอ
ตักผักก่อนครับผมเอาผักออก
อ๋อไม่เอาละค่ะ
เออ
ดิฉันขอกินตัวปลาก่อนดีกว่า
เออเอาสิได้เลยเอา
อ่ะ เอาลงไปไว้ข้างล่างก่อน
เออโอเค
ต้องอันนั้นแผ่ออกเด้อพี่น้องเด้อบ่ซั้นบ่เห็นนะจ้ะ
<laughs> เออ
เขาต้องได้กินปลาเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เพิ่นนึ่งซีอิ๊วอย่างคักเพิ่นนะพี่น้องโอ้บ่แม่นนึ่ง
นึ่งซีอิ๊วญี่ปุ่นครับผมคิโคแมน ใส่เหล้าจีนใส่น้ำมันงาอย่างดีเลยหอมฉุยเลยครับ
มาแล้วมา เอาเลยค่ะพ่อใหญ่ลุยเลย
ลุยเลยนะ โอเค
อันมาแล้วบัดนี้ก้างแม่ใหญ่นี่ อันเป็นสีกลางๆแล้วบัดนี้พี่น้องนะ
<laughs>
แม่ใหญ่นี่เป็นคนมักกินปลาอยู่แต่ว่า อย่างเดียวก็คือกลัวมากก็คือก้าง เหมือนเคยพี่น้อง เหมือนเดิมนะพี่น้องเนาะ แม่ใหญ่นี่ย้านก้างที่สุดแต่เป็นของโปรดพ่อใหญ่เนาะเบิ่งน้ำซีอิ๊วกัน น้ำซีอิ๊วกัน
เป็นไงหอมไหมล่ะ
ปลาหวานมาก
อืม หอมเครื่องเห็นไหม
น้ำซีอิ๊ว
อืม
อันนี้น้ำจิ้มอะไรนะ
น้ำจิ้มเต้าเจี้ยว
น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวอ่ะ
เหรอ
แซ่บอยู่พี่น้อง เป็นอาหารนั่นน่ะ ภัตตาคารว่าซั่นว่ะเอ้า คือจั่งเป็นสีเหลืองๆค่ะมัน
อืม
ย้านพี่น้องบ่เห็นคัก
อือหือ
หือ แม่นบ่พี่น้อง
ได้แล้วโอเคอยู่
มันคือเอียงแท้พี่น้อง แม่นหรอก อัน นั่น มันนั่น จักมันเอียงหรือตาแม่ใหญ่ณีเอียงแล้วก็บ่รู้ล่ะพี่น้อง
ตายยังมั้งอืม
บัดทีนี้อั่น น้ำตกหมู แม่ใหญ่ณีเป็นคนทำเอง เผ็ดจี๊ดจ๊าด กินกับข้าวสวยเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ขอบคุณครับ
ตักให้พ่อใหญ่ก่อน
อืม
พ่อใหญ่เลาเกรงใจเพราะว่า เลาย้านเห็นนั่นมือเลา เนาะพี่น้อง อันสมัครบักพริกโอ้บ่แม่นสมัครอันนั้น อันนั่นบักพริก สมัครบักพริกเหรอพี่น้องคิวบักพริก ก็เลยไอ มามาพี่น้อง เอิ้นอีกเที่ยหนึ่ง FC ทั่วโลก มากินข้าวนำกัน อัน อุ๊ยน้ำสิเหี่ย
อืมเนื้อโอเคแล้วโอเคแล้ว
ฉันมองไม่เห็นไง
อืม
ไม่ใช่ฉันมองในกล้องอะไม่เห็น
อืม
หรือตาฉันไม่ค่อยดีวันเนี้ย
เห็น
เห็นไหม
อืม
น้ำซีอิ๊ว อร่อยมาก
สุดยอด อยากกินมา ว่าจะทำหลายทีแล้ว ไม่ได้ทำสักที
น้ำตกเนี่ยเผ็ดจริงๆเผ็ดจี๊ดจ๊าด
อืม
มีข้าวเหนียวคุยคือสิคัก
ก็พริกที่เอามาจากเมืองไทยไปหน่อยที่พี่น้องเขาเอามาให้ไม่เหรอ
อืม
อือหือใส่เข้าไปนิดเดียวแบบเผ็ดมากพระเอกกินไม่ได้ครับ
หอมเฮียนๆนะจ๊ะบักพริกมัน
อืม
ได้มาจากเมืองไทยแล้วมันหอม
อืม
เพราะว่า มันป่นเนาะ คั่วแบบบ้านเราแล้วก็ป่นแบบบ้านเราแหมพี่น้อง
เห็นบอก อืม เห็นบอกว่าน้องเขาทำเอง
อืม อร่อยอยู่นะ
ใช่ไหมเป็นไง
พ่อใหญ่
ครับ
กลับปลาให้หน่อย
เดี๋ยว หมดแล้วเหรอทางนี้ยังอยู่เลยแล้วตักหมด อืม เครื่องท้องยังเหลืออยู่
ปลากลับเลยค่ะ
โอเคครับ
เพราะว่า จะได้กินเนื้อ
อืม อืม อืมอืมอ้าวเอาอืมอืม
นี่ ให้พี่น้องเห็นนำแหน่
อ่ะ
แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง มันหวานจ่วยเลยจ้ะ
เห็นไหมล่ะหอม
เพราะว่าน้ำอะไร
น้ำซีอิ๊วเห็นไหม
ไม่ใช่น้ำซีอิ๊วสิ ซีอิ๊วเหรอซีอิ๊วไอ้
ซีอิ๊วญี่ปุ่นเนี่ยครับคิโคแมน
เหรอ
แล้วก็ใส่น้ำมันงาเข้าไปใส่เหล้าจีนเข้าไปมันจะหอมดับกลิ่นคาวปลาไง
อืม
ถ้าปลาไม่ค่อยสดปุ๊บกลิ่นพวกนี้ก็จะหายหมดนี่มันปลายังสดอยู่เนี่ยยังหวานอยู่เลย
อืม
ไอ้สองตัวนี้สำหรับ ซอสญี่ปุ่นมันก็จะดับคาวปลาอยู่แล้วนึ่งมันจะไม่มีกลิ่นคาวปลาเห็นไหม
อัน พี่น้อง ผู้ใด อยากได้สูตร กับข้าวโรงแรมนะจ๊ะ พ่อใหญ่ได้หลายอย่างนะจ๊ะ ถามสูตรมาได้เด้อพี่น้องเด้อ ถามเขามาได้ว่า อันนี้พ่อใหญ่เฮ็ดได้บ่อันนี้เฮ็ดได้บ่เด้อจ้ะ แต่ที่แน่ๆพ่อใหญ่ทำได้เยอะทำได้หลายอย่าง อาหารโรงแรมบ่ภัตตาคารเนาะ
ครับ โรงแรมภัตตาคารร้านอาหารได้หมดแหละ
ร้านอาหารจีนบ่
ครับ อาหารไทยจีนพวกนี้
เพราะว่าพ่อใหญ่จะไปอยู่ ไทยจีน เพิ่นเรียนมา
ไทย ไทยจีนลาวเจ๊กได้หมดแหละครับกึ่งไทยกึ่งเจ๊กกึ่งลาวได้หมด
สโลแกนเพิ่น อันพ่อใหญ่เลาเรียน ตั้งแต่เป็นเด็กหั่นผักบ่พี่
ตั้งแต่อายุ15
คือบอกง่ายๆพ่อใหญ่เลาเรียนละเอียดเด้อจ้ะขอข้าวอีกหน่อยหนึ่ง
อ้าว
จะกินไอ้
น้ำตกเหรอ
กินน้ำตกโทษนะจ้ะเมื่อกี้อันก้างมันนั่น
ดาว
ก้างมันถูกลิ้นแล้วก็ถูกแข้วแล้วก็ แม่ใหญ่นี่บ่กล้าอื่นเด้อจ้ะ แม่ใหญ่นี่ไม่ค่อยถนัดกับก้างเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
บัดสิว่าอุ้ย อันแม่ใหญ่นี่คือจั่ง ทรงคือแต่บ่แม่นเด้อพี่น้องอัน ตั้งแต่อั่นแม่ใหญ่นี่น้อยๆอยู่แม่ใหญ่นี่เคยอั่นก้างคาคอ มันก็เลยกลัวมาตั้งแต่โน้นก็เลย พอถูกลิ้นปุ๊บมันสิเป็นอิหยังที่ สัมผัสไม่ดีอะพี่น้องเนาะคน แต่ว่าปลาทอดกรอบ แม่ใหญ่ณีบ่ย้านเด้อจ้ะ บ่ย้านเนาะ แต่ว่าคันเป็นปลานึ่งปลา อะไรแบบเนี้ยต้องระวังเพราะว่าก้างมันเยอะ แต่ถ้าเกิดเราทอดกรอบเนาะพี่น้องเนาะ อันมันก็สิกรอบไปนำเด้พี่น้องแม่นบ่ล่ะ ไม่กลัว ไม่กลัวเท่าไหร่แต่ก็กลัว พูดง่ายๆนะพี่น้องเนาะ พูดง่ายๆเลย ถ้าพ่อใหญ่กินปลา บ่ได้ญาติกันพี่น้อง
<laughs> ก็มีจะมีน้ำตกหมูให้อีกแล้วอย่างหนึ่งแล้วไง
แต่เพื่อพี่น้องเราทำได้เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อพี่น้องเราก็กินได้ นี่เด้อเอาตรงบ่มีก้างเด้อนี่เด้อ
<laughs>
ตรงนี้ไม่มีก้างใช่ไหม
ไม่มี ตามหลังฉันเนี่ยแถบนี้ไม่มีเนี่ย
นาย เข้าใจเปล่า
ครับ
กินลงไปทีไรก้างเข้าคอทุกทีเลย
อืม
แต่น้ำซอสนี่อร่อยมาก มันหอมไหม
น้ำมันงาเหล้าจีนเนี่ยเห็นไหมล่ะบอกแล้วบอกไม่เชื่อจะอร่อยเลยจะอร่อยเลยไม่อย่างนี้
คนไม่เคยกินเนาะพี่น้องเนาะ
อืม ก็บอกแล้วไง กินดูซะก่อน
โอเคเราจบกันกับปลาเราไม่เอาแล้ว แต่อร่อย น้ำซอสอร่อยมาก
อืม
จบไปที่เรียบร้อยแล้วน้องพี่น้องเนาะ แม่เนี่ย ขอไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อจั่งใดก็ได้
ครับผม
ให้พ่อใหญ่แกดูดหัวปลา
<laughs>
แม่นี่ก็อิ่มแล้วล่ะ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งแล้วมันก็ดึกเนาะพี่น้องเนาะ ดึกหลายก็ ไม่กินเยอะพี่น้องเนาะ
ครับ
แซ่บอยู่เด้อจ้ะบ่แม่นบ่แซ่บ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันดึกเนาะพี่น้องเนาะ มันจะเที่ยงคืนอยู่แล้วแม่ใหญ่นี่ก็ต้องซอฟๆไม่กินเยอะเนาะพี่น้องบ่ว่าเดี๋ยวอีก2 ชั่วโมงแม่ใหญ่นี่ก็สิได้นอนแล้วจ้ะแค่นี้เด้อพี่น้องเด้ออันพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะจั่งใดก็คือจั่งว่าล่ะขอโทษขออภัยเวลาลงคลิปก็สิดึกแหน่เช้าแหน่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
จ้ะฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า
ครับขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับมีความสุขครับความเจ็บจะสลายความไข้อย่าให้มีเลยครับ
จ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้า
ร่ำรวย ครับผม
จ้าสวัสดีจ้าชู
สวัสดีครับผม
ส